สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปุ๋มก็จะมาอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือปุ๋มจะทำวิดีโอเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งก็ไม่อยากจะให้เห็นเฉพาะปุ๋มนั่งเมาส์เมามอยอยู่คนเดียวตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะทำเป็นวิดีโอรูปแบบนี้บ้างสลับสับเปลี่ยนกันไป หรือว่าพาไปเที่ยวพาไป เปิดหูเปิดตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับในวิดีโอนี้นะคะปุ๋มก็จะกลับมาในแนว ที่เป็นคอนเทนต์เดิมๆของปุ๋มนั่นก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง ในวงล้อมของคนงี่เง่านะคะ เราจะเอาตัวรอดยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะในทุกวันนี้นะคะ เรา ไม่ค่อยได้เจอแบบหรือว่านานๆเราจะได้เจอพวกคนเฮงซวยสักทีหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่ที่เราเจอได้ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะคะ มันก็จะมักเป็นพวกคนงี่เง่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนงี่เง่าเนี่ยแหละนะคะ เราจะต้องรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจพร้อมกับรับมือให้ได้ แล้วมันจะทำให้ชีวิตแล้วก็ภารกิจใดๆของเรานะคะ ผ่านพ้นไปด้วยดีโดยไม่สะดุดค่ะ ทุกคนคะเคยสังเกตไหมคะว่ารอบๆตัวเราเนี่ยนะคะทำไมถึงมีแต่คนงี่เง่าจังเลยนะคะ แล้วก็ไม่แปลกนะคะ ที่เราจะรู้สึกได้แบบนั้นทุกเมื่อเชื่อวันหรือว่าทุกที่ทุกเวลานะคะ และด้วยเหตุผลง่ายๆเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เราไม่เคยตระหนักถึงเลยนะคะ นั่นก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนนะคะ คนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยหรือว่าที่อยู่รอบกายคุณเนี่ยเขาจะมีนิสัยไม่เหมือนกันกับคุณนะคะ ให้เราคิดไว้แบบนี้นะคะ ดังนั้นคนอื่นๆก็จะมีแนวโน้มเข้ามาปั่นป่วนกวนประสาทเราได้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนสนิท เป็นเพื่อนที่ทำงาน เป็นลูกค้า เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้องนะคะ หรือแม้กระทั่งสมาชิกในครอบครัวของเราเองนะคะ ง่ายมากจริงๆเลยใช่ไหมคะ ที่เราจะได้เจอคนเหล่านั้นนะคะ แต่ให้ตายเถอะนะคะ คุณลืมคิดไปหรือเปล่านะคะ บางทีตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่งี่เง่านะคะ เห็นไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเจอง่ายมากสำหรับคนงี่เง่านะคะ เช่น คนที่ เข้ากับคุณไม่ได้เลย คือให้ตายเถอะ คือเข้ากับคุณไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยก็จัดว่าเป็นคนจำพวกที่งี่เง่าแล้วนะคะ คนที่ปี๊ดแตกได้ง่ายเหลือเกินนะคะ อย่างเช่นปุ๋มเป็นต้นนะคะ เช่น คนที่ชอบพล่ามแต่เรื่องของตัวเองตลอดเวลา อย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช่นะคะ ถือว่าเป็นคนงี่เง่าเหมือนกันนะคะ คนที่แบบ เหมือนจะฟังเราทุกอย่างแต่ไม่เคยเข้าใจอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนงี่เง่าเหมือนกันนะคะ หรือนะคะ หรือบางทีนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรแบบบ้าๆบอๆนะคะ ทำอะไรแบบบ้าๆนะคะ ทำแบบนั้นไปทำไมโดยที่ไม่รู้ว่าเหตุผลเพื่ออะไรนะคะ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ก็จัดว่าเป็นคนงี่เง่าเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋มจะพาทุกคนนะคะ มาดูหรือว่ามารู้เกี่ยวกับวิธีการเอาตัวรอดในวงล้อมของคนงี่เง่ากันนะคะ ว่าเราจะต้องทำกันแบบไหนนะคะ สิ่งแรกที่ปุ๋มอยากจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือว่าคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราแบ่ง คนออกได้เนี่ย เราจะแบ่งคนออกเป็นสีประเภทนะคะ ถ้าแบ่งเป็นสีได้ก็คงจะแบ่งเป็นสีน้ำเงินเขียวเหลืองแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าแบ่งเป็นประเภทแบบ เหมือนเอาไปเทียบกับ น้องสัตว์ทั้งหลายก็อาจจะเป็น กระทิง เป็นหมี เป็นหนู หรือไม่ก็เป็นพวกประเภทนกอินทรีอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ คือคนประเภทแรกนะคะ ที่ผมจะบอกเนี่ย นั่นก็คือคนประเภทสีที่เป็นสีแดงนะคะ คนประเภทสีแดงหรือว่าพวกกระทิงเนี่ยนะคะ จะเป็นพวกที่แบบ บ้าบิ่น มุมานะ มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ คนพวกนี้นะคะ เขาชอบพูดแบบตรงๆนะคะ ชอบเอาชนะนะคะ ถ้าอะไรที่เร็วสำหรับเขาเนี่ย มันคือดีที่สุดนะคะ แล้วก็เขาชอบทำตามสิ่งที่ เขาเห็นว่ามันเร็วแล้วก็ดีนะคะ ส่วนวิธีที่จะรับมือคนประเภทนี้นะคะ คนพวกสีแดงเนี่ย หรือว่าคนประเภทกระทิงเนี่ยนะคะ เราจะต้องชี้ให้เขาเห็นถึงประโยชน์ของรายละเอียดด้วยนะคะ เวลาที่เราทำงานร่วมกันกับคนประเภทนี้นะคะ เราต้องทำตามสิ่งที่เขาขออย่างเร็วที่สุดนะคะที่สำคัญนะคะ เวลาที่คนประเภทนี้เขาชอบพูดแรงๆ แล้วก็ตรงๆ ใช่ไหมคะ เราจะต้องบอกทันทีนะคะ บอกเขาไปเลยนะคะ ว่าเราไม่ชอบเวลาที่เขาพูดแรงๆใส่นะคะ เขาจะได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่าเราไม่ชอบแบบนี้ เขาก็จะได้ไม่ทำต่อไปนะคะ นี่คือวิธีการรับมือคนประเภทแรกนะคะ ทุกคนคะ ส่วนประเภทที่2นะคะ ก็คือคนประเภทสีเขียว หรือว่าน้องหมีนั่นเองนะคะ คนประเภทนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ที่อยู่สีเขียวเนี่ย หรือว่าน้องหมีเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ คนประเภทนี้เขาเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นตัวแทนแห่งความเมตตานะคะ ทุกคนคะ ส่วนถ้าเราจะรับมือคนประเภทนี้นะคะ แนะนำว่าเราจะต้องระมัดระวัง เรื่องการพูดนะคะเราจะต้องมีความอดทนแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะช่วยดูแล และก็วางแผนช่วยให้เขาเผชิญหน้ากับความกลัวได้นะคะสำหรับวิธีการรับมือคนประเภทสีเขียว หรือว่าน้องหมีของเรานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยน และก็เป็นผู้ที่เมตตานะคะ คนประเภทที่3 หรือว่าประเภท หนูนะคะ หรือว่าน้องหนูของเรา หรือว่าที่เราเรียกว่าคนประเภทสีเหลืองนะคะ คนประเภทนี้นะคะ เขาจะชอบพูดมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบพูดไม่หยุดนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ เป็นคนที่โน้มน้าวจิตใจคนเก่งมากนะคะ ชอบพูด ชอบยิ้ม ชอบหัวเราะนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบรวดเร็วได้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถรับมือคนประเภทนี้ได้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องรู้จักแบบ เตรียมตัวแบบอย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้เขามีแบบแผนมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราจะนัดหมายเขาหรือว่าการจัดการเวลานัดอย่างดีเนี่ย เราจะต้องทำให้เขาเป็นอย่างดีเลย ไม่อย่างนั้นนะคะ คนประเภทนี้นะคะ หรือว่าสีนี้นะคะ สีเหลืองเนี่ย น้องหนูเนี่ยนะคะ เขาก็จะพูดไปเรื่อยนะคะ พูดจ้อไปเรื่อยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราได้พูดได้คุยหรือว่าทำงานร่วมกันกับคนประเภทนี้นะคะ หรือว่าเจอคนงี่เง่าประเภทนี้นะคะ เราจะต้องรู้จักสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรกับเขานะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นนะคะ เป็นคนที่ชอบพูดแล้วก็มองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนประเภทที่4นะคะ ประเภทสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือคนประเภทสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินถ้าเปรียบเทียบกับพวกน้องสัตว์ต่างๆนะคะ ก็คงจะเปรียบเทียบกับนกอินทรีละกันนะคะ คนประเภทนี้นะคะ จะต้องการความสมบูรณ์แบบมากนะคะ เขาจะ มองอะไรแบบ มองแบบกว้างกว้างไกลนะคะ แล้วก็ เขาเนี่ยจะชอบแบบเห็นอะไรก็ตามแต่จะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงนะคะ นี่คือคนประเภทสีน้ำเงินหรือว่าน้องนกอินทรีนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการรับมือน้องนกอินทรีหรือว่าคนประเภทสีน้ำเงินนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคุยนอกเรื่องนะคะ เพราะว่าคนประเภทนี้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วเขาชอบคุณภาพสำคัญที่สุดนะคะ แล้วเราจะต้องเตรียมใจไว้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องถูกถามอย่างละเอียดแน่นอนเลยสำหรับ คนประเภทนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะ ได้ฟังครบทั้ง4ประเภทแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ คนทั้ง4ประเภทที่ผมพูดไปเนี่ยนะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยแน่นอนเลยนะคะ ว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งมางี่เง่ากับเราแน่นอนเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีเอาตัวรอดนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรยังไงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ จะสีอะไร หรือว่าเราอยากจะเป็นน้องสัตว์ประเภทไหนนะคะ เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับคน คืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ จริงๆแล้วไม่มีใครงี่เง่านะคะ เพียงแต่ว่าเรานะคะ ไม่เข้าใจเขาแค่นั้นเอง แล้วก็เรามีนิสัยที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเราจึงคิดว่าเขางี่เง่านั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครฟังจบแล้วนะคะ เราจะได้รู้ถึงวิธีการรับมือคนประเภทต่างๆ ทีนี้เราก็จะไม่มีคนงี่เง่าอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆนะคะ 3 สิ่งนี้นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆนะคะ แยกคนทั้ง 4 ประเภทให้ได้ รับมือเขาให้เป็นนะคะ แล้วเราก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะคะ เราจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลุล่วงไปค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ ย่อมมีมากกว่า2สี หรือว่ามีน้องสัตว์2ประเภทในตัวเองอยู่แน่นอนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะเข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้ได้นะคะ ยังไงนะคะ Request Room ขอขอบพระคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ฝากทุกคนคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าทุกคนเป็นคนประเภทสีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ทั้งหมด 4 สีที่ปุ๋มพูดมานะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านด็อกเตอร์อาภรณ์ภูวิทยาพันธ์นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณหนังสือจากมิสเตอร์โทมัส อีริกสันนะคะ ซึ่งเป็นนักเขียนชาวสวีเดนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆด้วยนะคะ ท่านเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปุ๋มได้อ่าน แล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ Request Room ขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ